สวัสดีค่ะ เมื่อวันก่อนนะคะครูโพสต์เรื่องของคำพ้องเสียงในภาษาเกาหลีเนาะก็จะมีตัวอย่างคำที่ครูโพสต์ไปก็จะได้แก่คำว่า ผิด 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 และผิดนะคะ ที่แปลว่า ผิดเฉียดตัวสะกดนะคะ แปลว่านี่ ผิดตัวเฉียดสะกดนะคะ แปลว่าหวี และผิดตัวเฉียดสะกด แปลว่าแสงนะคะคำพวกนี้ทั้ง3คำอ่านออกเสียงว่าผิดเหมือนกันเลยนะคะ เป็นแม่กดนะคะ ตัวสะกดนะซึ่งก็เหมือนคำพ้องเสียงในภาษาไทยแหละนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเนาะ เช่นคำว่าการลอลิงตัวสะกด การรอเรือตัวสะกด หรือการรอเรือนอนโนเนนกาลันเนี่ยนะคะ หรือการนอนหนูสะกดต่อเต่ากาลันนะคะ เป็นต้นเนาะ พวกนี้ทั้งหมดก็จะอ่านว่าการนะคะ เป็นแม่กลทั้งหมดเลยเนาะนะคะ แบบเนี้ยนะคะ ซึ่งเราจะรู้ได้ยังไงหรือต้องอ่านยังไงนะคะ มาดูกันสำหรับความหมายเนี่ยนะคะ เราก็ต้องดูที่รูปประโยคกันว่าเขาพูดถึงเรื่องอะไรอยู่ แต่ด้วยความที่ภาษาเกาหลีเนี่ยเป็นภาษาที่จะมีการเชื่อมเสียงตัวสะกดนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราใส่ตัวบ่งชี้ต่างๆเนี่ยเราก็จะได้ยินเสียงนะคะ ก็ต้องไปดูว่าเสียงที่เขาเชื่อมไปเนี่ยเป็นยังไง ก็จะสามารถทำให้เราเดาความหมายได้ง่ายขึ้นนะคะ แต่ถ้าถามถึงแค่ตัวเขาเอง3คำนี้ทั้ง3คำออกเสียงว่าผิดเหมือนกันนะคะ มาลองดูตัวอย่างนะ เช่นนะคะ ผิดตัวจืดตัวสะกดนะคะ ที่แปลว่านี่ ถ้าครูพูดว่า 빚을 갚아요 ก็จะแปลว่าใช้หนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าเราใส่ตัวบ่งชี้กรรมเข้าไปนะคะ มันก็จะมีการลากเสียงตัวจืดขึ้นไปถูกไหมก็จะอ่านว่า 빚을 นะคะ คราวนี้มาดูกัน ถ้าเราพูดถึงผิดที่เป็นเฉียวตัวสะกดที่แปลว่าหวีนะคะ อย่างเช่น 머리카락을 빗으로 빗어요 นะคะ อันนี้จะแปลว่าหวีผมด้วยหวีนะคะคำนี้นะคะก็เหมือนกันถ้าเราใส่อืโรด้วยตัวนี้ไปเนาะนะคะเฉียวตัวสะกดจะลากขึ้นไปอ่านออกเสียงว่า พีซโรนะคะ ตัวนี้เวลาผันโยผิดตานะ ตัวนี้มาจากผิดตาที่แปลว่าหวีผมนะคะนะก็จะกลายเป็นพีซอยูนะคะ อันนี้เนาะก็จะลากขึ้นไปได้ยินเป็นเสียงตัวเฉียวนะคะ ส่วนคำนี้ผิดที่แปลว่าแสงนะคะ เช่นพีชีนายโยส่องแสง ตัวนี้นะคะ ถ้าใส่ตัวอีกาตัวบ่งชี้ประธานตัวนี้เนาะนะคะ ลากเสียงขึ้นไปก็จะกลายเป็นพีชีนะคะ เราก็จะได้ยินเสียงที่แตกต่างกันนะคะ ถ้าสมมตินะครูใส่เป็นตัว e ตัวบ่งชี้ประธานนะ อีกาทั้งหมด ตัวนี้ก็จะออกเสียงว่า pg ตัวนี้ก็จะออกเสียงว่า pc นะคะ ตัวนี้จะออกเสียงว่า pc นะคะนะถ้าครูลากให้ดูเนาะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ออกเสียงว่า pg นะคะ ตัวนี้จะเป็น pc ตัวนี้ออกเสียงเป็นชอช้างนะคะชิโอตนะคะเขามีสองเสียงอันนี้เมื่อกี้ออกเสียงเป็นพีซูโรนะคะพีซอโยออกเสียงเป็นซอโซเนาะนะคะตรงนี้ออกเสียงเป็นชอช้างเพราะเขาผสมด้วยสระอีนะคะแล้วก็ตัวนี้ออกเสียงว่าพีชีนะคะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการดูคร่าวๆนะคะว่าเราจะรู้ได้ยังไงก็ดูเวลาเขาเชื่อมเสียงไปนะคะเราได้ยินเป็นเสียงตัวสะกดตัวไหนนะคะ และนอกจากนั้นต้องดูที่กริยาที่ตามมานะคะรูปประโยคที่ใช้เช่นคำว่าขับตาขับพายโยอันนี้หมายถึงการใช้คืนหนี้อยู่แล้วนะคะตรงนี้ก็ต้องแปลว่าใช้หนี้แน่นอนนะคะคำว่าพิสโรพิซโยนะคะข้างหน้ามีคำว่า มอริคาระผมนะคะหรือต่อให้คนเกาหลีพูดเป็น มอรีเดอร์นะคะเขาอาจจะละคำว่าคารักไว้นะคะอาจจะพูดเหลือแค่มอรีเดอร์จริงๆแล้วหมายถึงหัวแต่ก็แปลว่าผมได้นะเวลาคนเกาหลีใช้นะคะในเมื่อเราพูดถึงผมถึงหัวก็ต้องพูดถึงการหวีผมนะคะอันนี้พีชีนายโอนะคะมีแสงออกมาคือส่องแสงนะคะหรือเขาจะบอกแสงสว่างมากอะไรเงี้ยก็ต้องไปดูรูปประโยคกันว่าเขาพูดถึงเรื่องอะไรอยู่นะคะก็จะทำให้เราเดาได้ง่ายขึ้นสำหรับความหมายนะคะหวังว่าจะตอบคำถามของลูกเพจแล้วก็ทำให้เข้าใจมากขึ้นนะคะ